เอามาครับ มา เรามาเอาอาหารกระป๋องครับ ให้แมวหน่อยครับ เนี่ย ตอนนี้หิวแล้วครับ ตอนนี้อาหารกระป๋องครับ เนี่ยดูครับ ตอนนี้แย่งกันแล้วอาหารกระป๋องครับ มันไม่มีอาหารเม็ดครับ ก็เลยต้องเอาอาหารกระป๋องให้กินก่อนช่วงนี้ครับ เนี่ย สงสารนะครับเนี่ย ทั้งแม่ทั้งลูกเลยอยู่นี่หมดนะเนี่ย เนี่ย ตัวนี้กำลังท้องอยู่ตัวนึง เนี่ย ตัวนี้กำลังท้องครับ เอาอาหารกระป๋องให้กิน ยังอยู่หกตัวครับ สองแล้วตอนนี้ครับ เนี่ย ให้กินนะ กินนะ เอาละ เนี่ย สองตัวครับ เนี่ย หมา ให้แล้วก็ให้เหมือนกันครับ ต้องเอาให้เหมือนกันทุกอย่างครับเนี่ย ต้องให้เหมือนกันหมดครับ เนี่ยครับ เดี๋ยว ให้เหมือนกันเลยครับเนี่ย นะครับ อ่อนล้อครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ตอนนี้กำลังกินอยู่นะครับ เนี่ยเดี๋ยว กำลังกินอยู่ครับตอนนี้ครับ เนี่ย มันจะให้ลูกมันกินก่อนครับเนี่ย แม่นั่งกินทีหลังครับเนี่ย ไอ้ส้มมันจะให้ลูกมันกินก่อน พอลูกกินเสร็จก็แม่ต่อครับ ที่เหลือแม่เก็บครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ย ดูครับ ตัวนี้ แต่ตัวนี้กำลังท้องกันเนี่ย เนี่ย ไอ้ดื้อกำลังท้องครับ เนี่ย ครับ แต่ถ้าว่ามียังไง เดี๋ยวคลิปดีๆ เดี๋ยวว่าจะถ่ายให้อีกครับ ขอบคุณมากครับ